FC ทำใจไม่ได้คู่นี้เลิกกันแล้วฝ่ายหญิงเคารพการตัดสินใจพ่อของลูก ลดเหลือสถานะเพียงพ่อแม่อีกคู่ระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองหลังจากมีประเด็นร้อนแรงเหมือนจะจบลงไม่สวยแม้จะคุยตกลงกันแล้วก็ตามโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยืนยันว่าโสดแล้วอีกด้วยทำหลายคนฮือฮาหนักมากแฟนคลับบางส่วนรู้สึกเสียใจอยากเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคุยกันอีกครั้งเพื่อกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนดังเดิมล่าสุดสาวแพรวพราวได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพสวยๆของตัวเองเผยข้อความยืนยันสถานะชัดเจนอีกครั้งบอกว่าเคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อนะต่อไปนี้โสด 100% ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่และทำงานที่เรารักให้ดีที่สุดสู้คืนนี้ลุยงานต่อทางเข้าวัดปากบึงเคหะร่มเกล้าท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์บอกว่าสู้ๆเด้อน้องแพรวพราวเดินหน้าสวยแซ่บคักเด้อแม่แพรวพ่อบิ๊กยังรักค่ะให้เวลาอีกนิดนึงทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะคะ กระจีบใหม่ติค่ะกลับมาจีบกันใหม่จ้าอยากให้กลับมารักกันคือเก่าต่างคนต่างโสดงั้นแม่แพรวก็จีบพ่อบิ๊กโสดแล้วนี่โสดทั้งสองแล้วก็จีบกันใหม่ตัวคะพอโสดแม่ก็โสดแม่จีบพ่อเลยค่ะเป็นต้น